โอเคครับนั่นนะถึงหมายเรียบร้อยครับตอนนี้อยู่ไหนครับนาคิว
หลักสี่หลักห้าระหว่างกลาง
อยู่หลักสี่นะครับวันนี้ โซโล่กระสูบอีกแล้วครับเนี่ยครับ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโซโล่หมายตอนนี้อยู่กับพี่บอลพี่คิวนะครับ ไปดูกันนะว่าจะได้กี่แต้มมาวันนี้
เฮ้ยเสื้อสีเทาเสื้อสีเทานี่
พี่ถอดเสื้อโชว์เลยเป็นไง
เสื้อกู
เป็นไงโอ้ของจริงนี่ครับพุง โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ โอเคครับเนี่ยเดินเข้าหมายกันนะครับผมอยู่กับพี่คิวนะครับ พี่คิวดำเนินสะดวกนะครับ นี่ครับทุกคนเรามาเจอพี่ๆนักตกปลานะฮะ นะครับนะครับตกปลาอะไรครับนะ
เดินอาบแดดไม่ได้ตกปลา โอ้มันเคยตีกับพี่มันดิ
เดินไปยังไงอะ
บอกไปดิ
เฮ้ย
เลย
จริงปะเนี่ย
เดินตามแนวแนวนู่นน่ะแนวหญ้า ไอ้ยางยางรถอ่ะ
ขออนุญาตนะครับ หมายแรกพี่ อืม ถ้ามีน่าจะกัดแล้ว ถ้ามีน่าจะกัดแล้ว
เอาเลิกใหญ่แล้ว ทั่วไปหมดเลยทีนี้
ไงครับเด็กดื้อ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 อืม
เอา สปอนเซอร์หนึ่งเอ็มร้อยหนึ่งว่าอะไร
เอาสปอนเซอร์ครับ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์สอง
โอ้เด็กดื้อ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 ครับ
ว่าน้ำเปล่าไหม
เอาครับ
น้ำเปล่าสาม
เอ้ยน่ารักจังเลย
บอล เตะนี้เว้ยเคยใช้ได้
<laughs> ซื้อก่อนแล้วหมานใช่ไหม
เคยเคยได้ในรูข้างหน้าเนี่ยไม่เอาขึ้นไม่ได้พี่หัวเราะใหญ่เลย
อ๋อที่เห็นในคลิปอะ
กาแฟร้านกาแฟแล้วก็มีร้านข้าว
เนี่ยครับ รีวิวร้านป้านะครับนักตกปลาที่ผ่านมาครับเข้ามาได้เลยเนี่ยมีน้องหมาน่ารักน่ารักแล้วก็คุณป้านะครับ เหลี่ยมนี้บอกเลยว่าเด็ดนะฮะผมโดนตัวใหญ่กัดแต่กัดไม่โดนนะเดี๋ยวไปดูในคลิปกันโอเคครับรีวิวด้วยนะครับร้านนี้ครับผมนักตกปลาทุกท่านครับนี่ครับบ๊ายบายนะครับ อืมโดนแล้วครับนะ
ไอ้เหี้ยหลุด
เอ้าหลุด
มันไม่ชอบมีตัวใหญ่เหี้ยให้โอตีว่ามีตัวใหญ่
เอาหน่าจะมีเวลาพี่
พี่น้อง
ตอนแรกเป็นไงพี่ ตอนแรกเป็นไง
โอ้พี่บอยไม่กัดเลย
ตอนนี้
เหี้ยแม่ง ไอ้อ้นมึงอย่ามาได้ก่อนกูแล้วกูจานนะมึง
เฮ้ย
โดนเฮ้ยโดนใครโดน
เฮ้ยพี่คิว
ไอ้เหี้ยโดนหมอ
โดนแล้วครับ
เหี้ย
โอ้
หลุด
ไอ้สัตว์
หลุด ว้ายเฮ้ยไม่หลุด
เฮ้ยมาอยู่
เอาหลุดไอ้เหี้ย
อ้าวหลุด
โหปลาใหญ่จัดอะ
ปากใหญ่จัดเลยหางตัวเท่านิ้วก้อยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตัวนึงก็ไม่ได้ไงวะไอ้สัตว์
ว้าย
เฮ้ยดูปลาปลาปลา
ทางดำใช่เหรอ
ทิ้งไกลด้วยเป็นไง
เดี๋ยวมันหนัก โอ้พี่มันตามมาเนี่ยเต็มเลย
อะไร
นี่ไง ตัวใหญ่ดีวะ
ได้ทันอยู่นะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ไปไหนเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อะไรวะ
ปลากระสูบปะดิกัดของ
เห็นป่ะบอล
ผมว่ากัดของพี่บอลแน่เลยวะ
ไม่มีอ่ะกูยังไม่เห็นเลยอ้วน
มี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  เชื่อผมตัวใหญ่ด้วย นี่ไงนี่ไงโอ้โหนี่ไง
เออนี่ไงนี่ไง ตัวเล็ก
ไอ้ไอ้อย่างนี้กูก็เห็น ไอ้อย่างนี้กูก็เห็น
เมื่อกี้ตัวใหญ่เลยมันมาเป็นฝูง เพราะผมตีล้วงไปข้างในไงเมื่อกี้
เดี๋ยว
โอ้ยโดนครับนะ โอ้ยโดนครับนะอื้อหือตึงครับ โอ้ยนะครับตึงครับโดนแล้วครับนะ นี่ไง popper ครับนะ สวยเลยฮะจะเอาขึ้นไงครับมันก็ไม่สวยเท่าไหร่อ่ะ
ปล่อยสายให้ให้ยาวกว่านี้
<laughs> แล้วก็ยกสายใช่ไหม โอเคครับนะจะหลุดไหมเนี่ยอย่าให้หลุดนะครับ
ลงต่ำๆมาแล้วก็ยก
โอเคครับหนึ่งสองเออเชี่ย หลอดแหวเว้ย <laughs> นี่ครับนะพี่บอลครับเหมือนเดิมว่าพี่ โหป๊อป popper deep ของจริงอ่ะพี่ เดี๋ยวนะ มันต้องเห็นหน้าผมปะ
เห็น
อ่ะ
เมื่อกี้อะเมื่อกี้ก็ได้วะ ไอ้คิวไอ้อ้วนมันรอดแห้วนะเว้ยไอ้คิวไอ้อ้วนมันรอดแห้วนะเว้ย
ที่พาเองมานี่เพราะว่า
พี่พี่คิว พี่คิวกี่แต้มแล้ว
พี่พี่เหรอ
ใช่
กัดเป็นสิบนะ
การไปสิบเลย
เออ
กัดไปสิบได้ตัวไหม
แล้วได้ตัวไหมนี่
ใครเขาเอาปลากัน
ไม่เอาปลา
ปลาเล็กพี่เขย่าทิ้ง
พี่พี่ชี้เป้าให้หน่อยดิ
สี่ไม่สี่สิบไม่เอาฮะ
โอเคพี่ชี้เป้าให้หน่อยดิ
ไหน
ชี้ชี้ชี้เป้าหมายให้หน่อย
นี่ก็มีขอบเนี่ยแนวแนวยาว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้พี่ไง
ไหน
<laughs> เต็งครับนักคิวไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับให้นักคิวไปผมอุ้ย
เดินได้ป่ะระวังมันตก
ปล่อยให้อาจารย์เขาไปทะเลาะกันสองคนข้างใน เดี๋ยวเราจะตีข้างนอกนะฮะ ก็วันนี้ใช้อุปกรณ์เป็นเหยื่อ popper ของ ค่ายดีฟเลยนะฮะ ครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เป็นไรพี่
เห็นดอกจอกสีเขียวไหม เห็นไหมล่ะเห็นป่ะเดี๋ยวโอ๊ตอย่าเพิ่งโอ๊ตอย่าเพิ่ง
ทำไม
พี่จะตี
อ๋อตีเลย
กัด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 โอ๊ตกินนี่
ผมตีได้ยัง
มึงตีไม่แม่นไหนบอล
กูยังไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหน
ก็ดูดอกจอกเลยเห็นไหมนั่นเลยดอกจอกไปศอกนึงอ่ะเห็นหัวแดงๆมันโผล่ไหม
สายขาดเหรอ
เออ
แล้วก็เลยเป็นศอกนึงเห็นป่ะ
อ๋อ
อ๋อเห็นได้แล้ว
อุ้ย
นะนะครับนะทำอะไรกันครับ
ถ้าขาดก็ เหยื่อขาดครับ
เหยื่อขาดแล้วครับ
ตัวรีบหวนไงครับ
เหี้ย
<laughs> กะว่ามา
เออกล่าวว่ามารีบหวนเลยครับไก
บ้านกันจะหมดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันรอดสายหน่อย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่กัดเหยื่อมึงจะมากัดตีปลาโอ้ยคิว
โอ้โห
เลยอ้วนเหรอก็ดูดิเดี๋ยวดิ
อุ้ย
เฮ้ยโดน
เฮ้ย อุ้ย
เฮ้ยโดนปลาแล้วโดนโดน
เฮ้ยนะครับ อือหือ
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นโดนอีกแล้ว
พี่คิวให้เยอะไหมเอาพี่คิวเยอะไหม พี่คิวให้เยอะไหมเอาพี่คิวเยอะไหม
พี่คิวเจอไหมอุ้ยพี่คิว
ไม่รู้เลย ไปดูเลยไปดูไปไกล
ไม่แล้วทุกคนครับ
บอกแล้วอุ้ย
ลูกพี่ผมรีบวิ่งมาฮะ
วิ่งมาด้วยสัตว์
กะว่าจะตีดครับ ปัก ดีไงดีไง โอ้ใสสวยนะฮะไปถ่ายรูปกันนะครับ
เกี่ยว สายนี่
คือถ้าคนดู YouTube ผมนะเขาจะบอกว่าไอ้เหี้ยมึงนี่จริงๆเลย